สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ POKEMON UNITE โปเกมอน Spotlight ตอน Pikachu ฉันเลือกนาย กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ ในที่สุดกับสปอตไลท์ที่ห่างหายไปนานมาก แต่ยังเจ้มจนสุดตริงกระดิ่งแมวเหมือนเช่นเดิมกับ PP Double P yeah ที่ผมเลือก Pikachu มาเป็นสปอตไลท์ตัวแรกเพราะว่าความน่ารักน่าชังแล้วก็ Pikachu เนี่ยก็เป็นเหมือนมาสคอตประจำโปเกมอนอีกด้วยนะฮะ แล้ว Pikachu เนี่ยก็ยังเป็นโปเกมอนที่เล่นง่ายครับ เหมาะสำหรับผู้เล่นที่เริ่มต้นใหม่ เออผมน่าจะต้องเรียกว่าเทรนเนอร์มือใหม่นะ มันจะได้อินอินหน่อย แล้ว Pikachu เองเนี่ยก็มีความแข็งแกร่งตั้งแต่ช่วงต้นเกมไปจนถึงกลางเกมเลยครับ มี ซี ซี ติดตัวอีกเพียบเลย อย่ามัวแต่เสียเวลาเราไปทำความรู้จักกับ Pikachu กันเลยดีกว่า ปิกาปิกา Pikachu เป็นโปเกมอนประเภท Attacker จู่โจมเป้าหมายและศัตรูใกล้เคียงด้วยกระแสไฟฟ้าจากระยะไกล เพียบพร้อมด้วย เอ โอ อี Move ที่มาพร้อมกับ Crowd Control ผสมเทคนิค Kiting เข้าไปอีกนิดเติมความน่ารักสดใสเข้าไปอีกหน่อย ใครที่ได้ลองเล่น Pikachu รับรองว่าจะต้องติดใจแน่นอน Basic Attack ของ Pikachu ทุกๆการโจมตีด้วย Basic Attack ครั้งที่ สาม จะเกิด Boost Attack เพิ่ม damage ให้รุนแรงขึ้น พร้อมช็อตศัตรูให้ slow ด้วยกระแสไฟฟ้าแรงสูง เมื่อ Boost Attack พร้อมใช้งานจะสังเกตได้จากกระแสไฟฟ้าที่ปลายหางของ Pikachu ซึ่งจะคงอยู่เป็นเวลาประมาณ ห้า วินาที แล้วก็ถ้าไม่ยิงออกไปกระแสไฟฟ้าจาก Boost Attack ก็จะหายไปนะครับ อัตลักษณ์ของ Pikachu Static ดูดนะเว้ยอย่ามาจับ Static เป็นสกิล passive ติดตัวของ Pikachu ที่จะทำงานโดยอัตโนมัติเมื่อ Pikachu โดนโจมตี กระแสไฟฟ้าจะช็อตใส่ศัตรูโดยอัตโนมัติพร้อมกับ slow ศัตรูโดยรอบ เมื่อ Static ทำงานครั้งหนึ่งแล้วจะติด cooldown ระยะเวลาหนึ่งก่อนที่อัตลักษณ์จะกลับมาพร้อมใช้งานได้ใหม่ สังเกตได้จากรอบตัว Pikachu จะมีกระแสไฟฟ้าเกิดขึ้น บ่งบอกว่า Static นั้นพร้อมใช้งาน เนื่องจาก Pikachu ไม่มีสกิลไว้เอาตัวรอดในเกมเลยครับ การที่มี Static อยู่เป็นเหมือนปราการด่านสุดท้าย เวลาโดนศัตรูไล่กวดเข้ามาก็มี Static เนี่ยนะครับช่วยช่วย slow ศัตรูเอาไว้ได้ เพิ่มโอกาสในการเอาชีวิตรอดให้กับ Pikachu แต่เอาจริงๆ ผมว่า cooldown มันค่อนข้างนานเลยครับ ถ้าจะให้ดีผมว่าเล่นแบบ mage ทั่วไปฮะคือรักษาระยะห่างกับศัตรูครับ แล้วถ้าโดนโดดเข้ามาล้วงถึงแนวหลังก็หนีไว้ก่อนเลย Move ของ Pikachu เราจะไล่ไปทีละสายนะครับ ตั้งแต่ Move แรกไปจะได้ไม่งง Move หรือว่าสกิลแรก Thunder Shock Pikachu จู่โจมด้วยกระแสไฟฟ้าไปยังเป้าหมายพร้อมช็อตศัตรูรอบๆแบบ เอ โอ อี แถมด้วยการ slow ศัตรูไว้อีกแป๊บหนึ่ง Thunder Shock ใช้เวลา cooldown ประมาณ ห้า วินาที แนะนำให้เรียนรู้เป็น Move แรกนะครับ จะได้มี damage ติดตัวตั้งแต่ช่วงต้นเกม ช่วยเพิ่มความเร็วในการฟาร์มให้คุณได้แน่นอน เมื่อ Level Up Thunder Shock สามารถพัฒนาเป็น Electro Ball หรือว่า Thunder Electro Ball ลูกบอลไฟฟ้า Pikachu กระโดดหมุนตัวพร้อมกับรวบรวมไฟฟ้าแรงสูงทรงกลมไว้ที่หาง และทำการเหวี่ยงลูกบอลไฟฟ้าไปยังเป้าหมายสร้าง damage และส่งผลให้ติด slow กระแสไฟฟ้ายังช็อตศัตรูโดยรอบ Electro Ball จะการันตีในการโดนเป้าหมายเสมอเมื่อทำการล็อกเป้าแล้วแม้ว่าศัตรูจะวิ่งออกนอกระยะการยิงไป ทีเด็ดอยู่ที่ damage จะทวีความรุนแรงขึ้นตามจำนวน เอช พี ที่หายไปของเป้าหมาย ใช้เวลา cooldown ห้า วินาที ที่เลเวล สิบเอ็ด อัปเกรด Electro Ball จะเพิ่ม damage ให้กับ move นี้ ตัวเลือกที่ สอง ของ move สายแรก Thunder ฟ้าคำราม พิคาจูเร่งประจุไฟฟ้าบริเวณพื้นที่เป้าหมาย ดึงดูดสายฟ้าฟาดผ่าลงสู่พื้นที่เป้าหมาย สร้างความเสียหายแก่ศัตรูทุกตัวในรัศมี ที่เลเวล สิบเอ็ด อัปเกรด Thunder จะเพิ่มจำนวนสายฟ้าฟาดที่ผ่าลงมา เพิ่มเติมอีกนิด Thunder เป็นการโจมตีแบบต่อเนื่อง แต่สายฟ้าที่ผ่าลงมาอาจจะไม่โดนศัตรูทุกดอกแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และศัตรูก็สามารถหลบหนีออกจากพื้นที่ damage ได้ ใช้เวลา cooldown แปด วินาที Move สายที่ สอง เริ่มกันที่ Electro Web เส้นใยไฟดูด พิคาจูเร่งประจุไฟฟ้าจนกลายเป็นเส้นใยไฟฟ้าปาออกไปเพื่อตรึงเป้าหมายให้ติดสถานะ root เคลื่อนที่ไม่ได้แต่ยังโจมตีได้พร้อมกับสร้างความเสียหาย ใช้เวลา cooldown สิบ วินาที Electro Web สามารถพัฒนาให้เป็น Volt Tackle หรือ Thunderbolt Volt Tackle สายฟ้าโรมรัน พิคาจูเร่งกระแสไฟฟ้าจนระเบิดเป็นความเร็วแสงพุ่งปะทะเป้าหมายพร้อมโจมตีคอมโบอย่างรวดเร็ว และกระโดดกลับมายืนที่ตำแหน่งเดิม เป้าหมายจะติด stun ระหว่างโดน Volt Tackle ซัดนัว move นี้เมื่อลั่นออกไปแล้วจะไม่สามารถหยุดใช้งานกลางทางได้ และพิคาจูก็สามารถถูกโจมตีได้ระหว่างกำลังซัดนัวเป้าหมายอยู่ เวลาใช้งานต้องเลือกสถานการณ์ให้ดี move นี้เหมาะกับการต่อสู้ตัวต่อตัว ใช้เวลา cooldown สิบ วินาที อัปเกรดที่เลเวล สิบสาม จะช่วยลด cooldown ของท่านี้ลง Thunderbolt อัศนีบาตพิคาจูเรียกสายฟ้าฟาดไปยังพื้นที่เป้าหมายสร้างความเสียหายและ stun ศัตรูทุกตัวในบริเวณ เวลาในการ cooldown แปด วินาที อัปเกรดที่เลเวล สิบสาม เพื่อเพิ่ม damage ให้กับ Thunderbolt Move นี้จะคล้ายกับท่า Thunder ของสายแรกนะครับ โจมตีเป็น เอ โอ อี เหมือนกันแต่ว่าจะเพิ่มติด stun เข้ามาด้วย ตอนแรกเนี่ยอาจจะยากนิดหน่อยครับ แต่ว่าถ้าใช้คล่องแล้วพร้อมกับจับคู่ Move Set กับท่า Thunder สามารถทำ damage คอมโบแบบ เอ โอ อี ต่อเนื่องได้กัน สาม ท่าซ้อนเลยครับ Thunderbolt Thunder แล้วก็ Thunderstorm ฮะ Unite Move ของ Pikachu Thunderstorm อสนีสลาตัน พิคาจูเร่งประจุไฟฟ้ารอบตัวจนถึงขีดสุด ก่อให้เกิดพายุสายฟ้าฟาดลงรอบตัวพิคาจูในขณะที่เคลื่อนที่ไปด้วย สร้าง damage แก่ศัตรูทุกตัวในบริเวณ และเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ให้พิคาจูชั่วระยะเวลาหนึ่ง เอาละฮะ คราวนี้เรามาดูแนวทางในการเล่นพิคาจูกันบ้างนะครับ พิคาจูเป็นโปเกมอนสาย Attacker หรือว่าเป็น Mage นั่นเอง แนะนำให้ประจำตำแหน่งเลนบนหรือว่าเลนล่าง และใช้ประโยชน์จากระยะยิงที่ไกล เพิ่มประสิทธิภาพ Basic Attack ด้วยการ kiting แล้วก็พยายามเล่นให้อยู่ในแนวหลังเวลา team fight นะฮะ เพื่อทำ damage เนื่องจากตัวพิคาจูเนี่ยค่อนข้างบางครับ พลังทนทานต่ำ ช่วงต้นเกมครับ พยายามอัพเลเวลให้เร็วที่สุดก่อนที่จะเข้าไปบวกกับศัตรูนะฮะ พิคาจูเนี่ยสามารถฟาร์มได้ค่อนข้างเร็วเลยจากการใช้ Move หรือว่า ซี พี ครับ Passive Static ที่ slow ศัตรูเวลาโดนโจมตีเนี่ยก็ช่วยเพิ่มโอกาสในการยืนบนเลนให้นานยิ่งขึ้น Thunder Shock เป็นท่าโจมตีที่แม่นยำครับแล้วก็การันตีว่าโดนเป้าหมายแน่นอน และยังช่วย slow ศัตรูที่พยายามจะหนี หรือที่กำลังเข้ามาตีเราได้อีกด้วยครับ แนะนำให้เรียนรู้เป็น move แรกเลยนะฮะ ถัดมาคือ Electro Web ครับ เหมาะกับการใช้เล่นเกมรับจับศัตรูให้อยู่กับที่ฮะ ยิ่งถ้าเล่นเป็นทีมเนี่ย ทันทีที่ศัตรูถูกจับเพื่อนในทีมก็พร้อมจะรุมยำศัตรูตัวนั้นได้ทันทีครับ หรือนำมาใช้ตอนที่เรารู้สึกว่าไม่ปลอดภัยแล้วเวลาศัตรูใกล้เข้ามาเนี่ยก็ตรึงศัตรูเอาไว้แล้วเราก็เผ่นแนบไปเลยฮะ Mid Game Move ครับ Move แรกที่แนะนำในช่วงกลางเกมก็คือ Electro Ball ด้วยการการันตีว่าโดนเป้าหมายแน่นอนช่วยลดความผิดพลาดในการจ่ายสกิลตอนปะทะฮะ แถมมี damage ที่รุนแรงขึ้นเมื่อทำการอัปเกรดครับ แล้วก็รุนแรงยิ่งขึ้นไปอีกเมื่อเลือดศัตรูที่เป็นเป้าหมายของเราเนี่ยเหลือน้อยครับ เอาไว้ปิดเกมได้ดีทีเดียวครับพูดถึง Thunder บ้างครับ Thunder เองก็มีความรุนแรงฮะ แล้วก็โจมตีแบบ เอ โอ อี เนาะ แต่ก็มีโอกาสในการจ่ายสกิลว่าวอยู่เหมือนกันครับ ส่วนจะเลือก move แบบไหนเนี่ย แนะนำให้ดูตามเกมครับ Electro Ball เหมาะกับการสู้แบบตัวต่อตัวครับ แต่ใน team fight เนี่ย Thunder ก็ดูดีมีภาษีกว่าด้วย damage แบบหมู่คณะ ช่วง late game ครับ Thunderbolt คู่กับ Volt Tackle เนี่ยก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเลยฮะ Thunderbolt โจมตีเป็นวงกว้าง มี cooldown ที่ไม่นาน แล้วก็มีความรุนแรงที่เพิ่มมากขึ้นเมื่ออัปเกรด Volt Tackle ก็เอาไว้หยุดศัตรูในจังหวะ team fight ครับ เทรนเนอร์ก็สามารถจัด Move Combo ได้อย่างต่อเนื่องตามลำดับเลยครับ Volt Tackle Thunderbolt แล้วก็ปิดฉากด้วย Unite Move Thunderstorm ฮะ เนื่องจาก POKEMON UNITE เนี่ยมี Move Set ที่หลากหลาย แล้วก็เลือกพัฒนาได้ตามความถนัดของแต่ละคนครับ ที่ผมแชร์ให้ฟังเนี่ยเอาเป็นแค่แนวทางในการเล่นเท่านั้นเนาะหวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกคนเอาไปต่อยอดจนเป็น master กันได้ทุกๆ คนเลยครับ เรามาดูตัวอย่าง Move Set แล้วก็คอมโบเพิ่มเติมกันครับ ก็จะเป็นคอมโบที่แนะนำให้ไปลองฝึกกันนะครับ ระหว่าง Electro Ball กับ Thunderbolt ครับ ซึ่งคอมโบเซตนี้ฮะจะสร้าง damage ได้เต็มที่จากการใช้ประโยชน์ของทั้ง Move Basic Attack แล้วก็ Boost Attack ดังนี้ฮะ คอมโบชุดที่ หนึ่ง ครับ Basic Attack Thunderbolt Basic Attack Electro Ball Boost Attack คอมโบชุดที่ สอง ครับ Basic Attack Electro Ball Basic Attack Thunderbolt Boost Attack ปิดด้วย Electro Ball อีกรอบหนึ่ง มาดูไอเทม build แนะนำสำหรับพิกาจูกันครับ ไอเทมที่แนะนำก็มี Scope Lens Float Stone Wise Glasses Focus Band Muscle Band Buddy Barrier Energy Amplifier Special Attack Spec Battle Item แนะนำครับ Eject Button แล้วก็ Full Heal โปเกมอนที่ Pikachu แพ้ทางนะครับ ต้องระวังให้ดีคลัสเทล สโนแล็กซ์ แอปโซแล้วก็สโลโบรครับ ส่วน Pikachu ครับ เอาไว้เคาน์เตอร์โปเกมอนอย่างเกรนินจา มิสเตอร์ไมม์ เอลเดอร์กอส แล้วก็ลูคาริโอได้ครับ โปเกมอนที่จับคู่ร่วมทีมกับ Pikachu ได้ดีครับ มีมาแชมป์ครับวิกริทัฟไนเทลส์แล้วก็สโนแล็กซ์ ทิ้งท้ายไว้ก่อนจากกันฮะ Pikachu เนี่ยเป็น attacker ที่แกร่งในช่วงต้นเกมแล้วก็กลางเกมครับ แต่ damage ในช่วงท้ายๆเนี่ยอาจจะไม่หนักหน่วงมากนัก เนื้อตัวค่อนข้างบางความทนทานก็ต่ำไม่มีสกิลช่วยหนีฮะ ดังนั้นการรักษาระยะห่างการ kiting และก็คอมโบสกิลในจังหวะที่แม่นยำเป็นสิ่งที่จำเป็นในการเล่น Pikachu ครับ ขอบคุณที่ติดตามชม POKEMON UNITE โปเกมอนสปอตไลท์ตอน Pikachu ฉันเลือกนาย ถ้าหากว่าถูกอกถูกใจ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง กดคอมเมนต์ กดหัวใจ กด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 มันให้หมดจะได้ไม่พลาดกับคอนเทนต์สุดมันโดย พี พี Double P yeah สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย